ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลเอาเพนียดสองตัวมาให้เบิ่งค่ะ ก็คือสร้างเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ยังว่างค่ะสองตัวนี้ ยังว่างยังว่าง มีอยู่สองตัวเนาะค่ะเป็นต้านหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียว กับต้านตรงเนาะค่ะสำหรับลูกค้าคนใดที่พร้อมใส่เนาะค่ะ พร้อมจะใส่พร้อมจะเอาด่วนๆก็ โทรมาเนาะค่ะ เป็นเพนียดอัน ไอ้เฮ็ดขึ้นมาเราติดต่อลูกค้าบ่ได้เนาะค่ะ เฮ็ดเส้นยายบลอีกแล้วลูกค้าก็ได้ สองโตเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้แล้ว ก็ฮอดมือส่งติดต่อบ่ได้อีกแล้วเนาะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าคนใดที่พร้อมจะรับเนาะค่ะ ก็กิ่งกลางเข้ามาเนาะค่ะเนาะก็เป็น ท่านตรงทรงเอ็นหลังทรงดอกบัวเอ็นหลังเนาะค่ะ ตัวหนึ่ง สีดำเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าที่บ่บ่อยากถ่าโดนเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ผู้ผู้ใดเห็นก่อนก็โทรเข้ามาก็ยายบลก็สิส่งให้เลยเนาะค่ะ บ่ได้รอโดนเนาะค่ะเนาะ มีรอบนี้มีสองตัวค่ะ สวยๆเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นสั้นหักปรับได้ถอดได้ ทรงเอ็นหลังนะคะ ถอดได้ถอดออกเป็นเสือตบตูดก็ได้เนาะค่ะ ก็สร้างเพิ่นเฮ็ดระบบของเสือตบตูดให้นำเนาะค่ะ ใส่ไม้สาว ใส่ไม้สาวแล้วก็ถอดเป็นเสือคือเสือตบตูดก็ได้เนาะค่ะ นี่นะคะ สั้นหักปรับได้ถอดได้ค่ะบ่อยากปรับก็ บ่อยากถอดก็ปรับลงแบบนี้ซื่อๆก็ได้เนาะค่ะ หรือสิ ขันน็อตขึ้นให้เป็นชานตรงก็ได้นะคะ เป็นค้อนไม้แก่เนาะค่ะเนาะทั้งสองตัวเลย นี่นะคะ ลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นก็อยากได้ด่วนๆบ่อยากถ่าคือหมู่ก็ กิ่งกลางเข้ามาเนาะค่ะจองจองเลยเนาะค่ะ ไปโทรมาก่อนใดก่อนเนาะค่ะเนาะสองตัวนี้ เป็นเพนียดที่ว่างเนาะค่ะ ว่างพร้อมส่ง ใครอยากได้ก็โทรกิ่งกลางเข้ามาเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวเนาะค่ะ การหักปรับได้ถอดได้ ทรงเอ็นหลังนะคะ เฮ็ดให้งามปานนี้ก็สั่งบ่อยากได้แท้เจ้าของนี่ก็ได้โทรไปก็บ่ติดติดต่อไปก็บ่รับเนาะค่ะเนาะ บ่รับโทรศัพท์ยายบล ไปทางไลน์ทางเฟซก็บ่อ่านมิดซีดีเลย นี่นะคะเป็นสองตัวเนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดบ่พร้อมบ่นั่นอีหลีก็อย่ามาตั๋วกันดูหลายเด้อค่ะเด้อก็ เห็นใจแหน่เพราะว่าเฮ็ดก็มี ต้นทุนเนาะค่ะ ในการเฮ็ดเพนียดขึ้นมาก็ได้ คันบ่พร้อมบ่อยากบ่ นั่นอีหลีก็อย่าสามารถเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายบลก็ บ่มีเก็บปลายทางอยู่แล้ว ก็บอกตลอดว่าบ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ โอนก่อนแล้วจั่งส่งของคันผู้ใดพร้อมก็จั่งเอาเนาะค่ะ ถ้าบ่พร้อมก็บ่ต้องฟ้าวสั่งก็ได้ก็ รอให้พร้อมแล้วจั่งสั่งเนาะค่ะเนาะ อย่าเที่ยวมาตั๋วแต่ยายบลดูหลาย นี่เนาะค่ะ สองตัวนี้เนาะค่ะเนาะพร้อมส่งแล้ว สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้ก็ ฟ้าวกิ่งกลางเข้ามาค่ะ เฮ็ดให้งามๆอย่างดีก็บ่เอาจอย นี่นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งสองตัวส่ำนี้เนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ